สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับลูกสาวอีสานพากิน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอาหารแห้งเก็บไว้กินนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีหลายอย่างค่ะ ปลาหมึกแห้ง ปลาหวานแห้งแบบทอดค่ะ อันนี้ทอดแล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะคะ อันนี้ปลาหวานเพิ่งทำใหม่ค่ะ บรรจุลงกล่องค่ะ ลงลังแล้วก็ส่งลูกค้าค่ะ ปลาหมึกค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นไรกอแห้งไรกอกลม ปลาดุกเลค่ะ ไรกอผ่า ในช่วงนี้ต้องมีติดบ้านไว้นะคะเพื่อนๆ